สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้สาวอีสานพาพี่น้องไปเก็บเห็ดผึ้งคือเก่าจ้า ป่าเก่าป่าเดิมเลยจ้า จั่งใดก็ฝากพี่น้องอันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวอีสานนำแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวสาวอีสานสิพาไปเบิ่งป่าเก่ากันจ้า ป่าเก่าป่าเดิม เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าสิได้บ่จ้ามื้อนี้ไปไปกันจ้าพี่น้อง เบิ่งจ้าพี่น้องเข้ามาก็พ้อเลยจ้า ดอกใหญ่ใหญ่เบิ่งเอาออนซอนบ่จ้า
กลัวเลยน้องเล็กเอ้ยเดี๋ยวพี่ทำให้ดูเห็นไหม
ป๊า
ป๊า
ด
ดที่โถ โอ้ยโคตรพ่อโคตรแม่เฮ็ดตัวนี้เบิ้งน้องเล็ก ป๊า
มันออกมาเป็นกลุ่มเลยตัวนี้เป็น
ด มันใหญ่กว่าหน้าพี่อีกนะเนี่ย
เป็นครอบครัวเลยเนาะป๊าดที่โท
ป๊าดเบิ้ง มัน
จักดอกพี่สีไพ่นับมึง
เออหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดเจ็ดดอกค่ะ
ดอก
ป๊า
ครอบครัวนี้
ด
แข
อ๋อนี่กำลังมีอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยว
ใหญ่ก็แขนใหญ่ก็แขนพี่สีไพ่อีก
ใหญ่กว่าแขนพี่เอาจับดูกันดิดูดูดิย่างกาอะไรเนี่ยเห็นไหม ดูเนี่ย โอ้ยถ่ายรูปให้เจ้แน่นี่ละอืม อ้าย สุดยอด อ่ะน้องเล็กถ่ายรูปไหม แม่ให้เขาถ่ายทำไมจะกินมดนี่นะวันนี้
ถ่ายแล้วตอนนี้ อ๋อ
ดูดิ
ใหญ่
ใหญ่มากดู
สุดยอดเลยดู
ขอซูมขาค่ะ
อืม
ใหญ่มากดูดิใหญ่กว่าหน้าพี่อีกดอกนั่นน่ะ
ป๊าดอีพ่ออีแม่เกิดมาเพิ่ง เคยพอเคยเห็นนี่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 มีฮอทดอกหน่อยๆอืม
จ้ะ ค่ะ อ่ะอันนี้น้อยก็มี พี่ก็ถมไว้เมื่อกี้ โอเคเนาะเดี๋ยวเราไปหากันต่อนะจ๊ะ
โอเค ได้ได้
น้องเล็กตัดขาค่ะน้องเล็กขาโอ้ยฟังเอาไว้เด้อค่ะวิธีเก็บเห็ดเนี่ยดู
เออ พี่กับน้องอัน
เยอะมาก ตายละเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามีเยอะขนาดนี้ เห็ดแรกของปีแต่ว่าไม่เสียใจเลยค่ะที่มา
อืม
อือหือสุดๆเลยค่ะ
อ่ะตัดขาแล้วก็ถมไว้คืนเนาะเฮา
แล้วก็ถมไว้กลับคืนนะคะ
อืม
อือหือดีใจสุดๆเลยค่ะ
หมานเนาะ
น้องแรกใส่ตะกร้าไปเลยนั่นน่ะ
ไผพามาคือหมานแท้
หมานหมานมากขอบใจนะจ๊ะที่พามา
ป๊าดอีพ่ออีแม่ เกิดมาเพิ่ง
เคยเห็นมันใหญ่ขนาดนี้บง
เคยเห็นขนาดนี้
ดูดอกเดียว
โห
ไม่ใช่กิโลสองกิโลเลยน้องเล็กดอกเนี่ย
เออใช่
ประมาณนั้นอะไม่ถึง
ป๊าดดูจับสุดยอด
มันใหญ่แห้งจนจับบ่ได้นะ
ที่ได้ผ้าครึ่งแบ่งกันอยู่บ่
สงสัย
มันใหญ่ขนาดนี้ เลย บูดู ตาดีจริงๆเลยก้อยนี่เฮ้ย
ห้อยมัน โอ๊ะบ่ย่างขึ้นไปข้างๆแล้วย่างตามหลังไอ้
สุดๆ
คนชี้เป้า
ก้อย
คนชี้เป้า
ย่างตามหลังเพื่อนกับพ่อเหรอวะ
มันอันนี้ไหมพี่มันบ่แน่น
ตาดีขนาด
โอเคนะคะ
จ้า
มาเด้อจ้า กินข้าวป่านำกันจ้าพี่น้อง เสียดายพื้นมันแฉะไปจักหน่อย บ่ซั้นก็สิได้ปูสาดนั่งกันม่วนม่วนตั่วพี่น้อง
งั้นพี่เอาแก้วมาอยู่นะ แก้วไวน์หนูมีแก้วไหมเอออันนี้ตรงนี้ก็เอามา ไม่รู้สึก ที่เปิดไวน์เจ๊อยู่ไหนเนาะ
มื้อนี้ก็ได้ หลายเติบอยู่จ้า คนละกะตาพู้นแหละ เอ่อ จั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้สาวอีสานนำแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง